Z T V.
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้เอกก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
มาสด้าประเทศไทยจัดประชุมผู้จำหน่ายทั่วประเทศประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมประกาศแนวทางการดำเนินธุรกิจเพื่อมุ่งมั่นสู่การเติบโตแบบยั่งยืน ก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันในทุกภาคส่วน พร้อมยกระดับประสบการณ์ลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ให้ดีที่สุด โดยให้ความสำคัญสูงสุดกับการสร้างแบรนด์และบริการหลังการขาย ตั้งเป้าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่ลูกค้าเลือกทั้งด้านการขายและการบริการ เพื่อส่งมอบรอยยิ้มและความสุขให้กับลูกค้าทุกคน สร้างความสำเร็จให้ผู้จำหน่ายเติบโตอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้จัดงานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพื่อประกาศความสำเร็จจากการดำเนินธุรกิจประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืน Mazda Brand Value Management โดยมุ่งมั่นส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าตลอดเวลาที่ครอบครองรถยนต์ Mazda ในโอกาสวาระสำคัญของคนไทย Mazda ยังได้ร่วมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่ประจักษ์ต่อชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมพิธีรดน้ำดำหัวสื่อมวลชนกิตติมศักดิ์ ซึ่งถือเป็นเสาหลักของวงการรถยนต์ และเป็นที่เคารพนับถือของสื่อมวลชนมายาวนาน ซึ่งก็ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ Mazda ให้คำมั่นสัญญาว่าจะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าทุกคน เพื่อให้ Mazda กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ลูกค้าเลือกและกลับมาซื้อ ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนด้วยรถยนต์ Mazda ตลอดจนส่งมอบความสุขและประสบการณ์ความสนุกสนานในการขับขี่ให้กับลูกค้าทุกคนค่ะ